สวัสดีครับผมนำพิชิตมวยสยาม ตอนนี้มาเยือน จังหวัดสิงห์บุรี เมืองแห่งคนกล้า ที่นี่ โรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรีหรือค่ายมวยอคำอิน จังหวัดสิงห์บุรี สวัสดีครับพี่เตครับ
สวัสดีครับน้ำพิชิต
ครับพี่เตครับพี่เตลูกลำไทร
สวัสดีครับครับ
หัวหน้าค่ายมวยครับครับสบายดีครับพี่เตครับ
สบายดีครับผม
ครับ เอ็นพี่เตห่างหายจาก สังเวียน
เมืองกรุง
เมืองกรุง มานานเลยครับตอนนี้
นานนานนานพอสมควร
เป็นไงครับถึงได้ออกจากสังเวียนเมืองกรุงมาครับ
ก็หลังจากที่ โปรโมเตอร์ศึกแสงสว่างปาเสียติ่ง ได้ลาออกจากการเป็นโปรโมเตอร์ที่ลุมพินีพี่เตก็กลับมาอยู่บ้านมาดูแลพ่อแม่ที่แก่แล้วอย่างเงี้ยก็มาดูแลพ่อแม่ แล้วก็จนท่านหมดอายุไขทั้งคู่ ก็เลยมาเปิดค่ายมวยอยู่ที่บ้านสิงห์บุรีเนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำมวยมาก็ ยังสนับสนุนวงการมวยอยู่ตลอดโดยเฉพาะเด็กๆที่ ในจังหวัดสิงห์บุรีและแถบใกล้เคียง ก็ สายเลือดเรามันพวกนักมวย
ครับ
ก็
คือยังรักวงการมวยไม่ทิ้งวงการมวย
ยังรักวงการมวยอยู่ครับ
ยังส่งเสริมยังสนับสนุนวงการมวยครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เพราะว่าพี่เตอยู่กับวงการเข้าวงการมวยมานานระดับประเทศ
โอ้โห
ก็เป็นผู้ช่วยศึกแสงสองพันปาเวทีมวยลุมพินี
ครับ
จากนั้นก็เดินทาง ไปทุกภาคไม่ใช่ว่าภาคเหนือภาคใต้ตะวันออกกลางอีสานก็ไปหมดครับ
ครับครับมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเยอะครับผม
ครับ
มวยทำให้เรามีเพื่อนเยอะทั่วทุกภาค ก็คิดถึงเพื่อนๆและถ้าเพื่อนๆคิดถึง เตลำไซก็มาเยี่ยมกันได้ที่สิงห์บุรียินดีต้อนรับเพื่อนๆนักมวยเก่าทุกๆคนครับ
แวะมาได้ที่ค่ายมวยอคำอิน
ใช่ครับใช่ครับ
ครับหรือโรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรีครับ
ครับอยู่หลังศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีครับผม
หลังสารกลางหลังใหม่
หาง่าย ครับหาง่ายครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่เตครับนี่ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ผู้ยิ่งใหญ่ครับน้ำใจยิ่งใหญ่แห่งวงการมวยครับพี่เตลำไซครับยิ่งใหญ่ครับน้ำใจวงการมวย
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ นี่มา นักมวยในค่ายครับ รายงานตัวเลยครับ
ค่ะสาวสิงห์สอโสภิตค่ะ
นี่นักมวยหญิงแสนสวยเหมือนเดิมครับหน้าหวานเหมือนเดิมครับแข้งหนัก สาวสิงห์นะครับ นี่ครับ
สวัสดีครับยอดแสนชัยสอสุพิษครับ
เป็นอะไรกับสาวสิงห์ครับต้องอยู่ใกล้กันเนี่ย
พี่ชายครับ
แน่ใจนะสาวสิงห์ได้ไหมพี่สาว
พี่ชาย
แน่ใจนะพี่ชาย
พี่ชายค่ะ
เอาโอเคเอาครับ
สวัสดีครับ เลอสิงห์คลองสวนผู้รีสอร์ทครับ
ถือว่าเป็นดาวรุ่งน้องใหม่
ครับ
ประเภทหุ่นมาเทศจริงครับรอติดตามผลงานครับ อีกไม่นานเกินรอครับนี่ครับ
มาสัมภาษณ์
ครับมาถึงเทรนเนอร์ครับ
ครูหน่อยเทรนเนอร์ยอดเยี่ยม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เทรนเนอร์ครับ อยู่ครับวงการมวยมานานครับ
ครับอยู่นานครับ
พี่เดเซนลูกหนองแซง
ประมาณ 30 กว่าปีแล้วครับ
ทำไงได้มาอยู่กับพี่เตครับทีมแห่งนี้ครับ
ก็ เดิมทีก็มามีแฟนอยู่ที่นี่ครับ
ครับ
มามีแฟนอยู่นี่มีหลานเป็นหลานของพี่ตีนี่แหละครับ
ครับ
ก็เลย ได้มีโอกาสมาเห็นค่ายมวยก็เลยอยากทำมวยที่นี่ก็เลยได้มาอยู่ที่นี่เลยครับ
ครับตอนนี้นักมวยมีใครบ้างครับกี่คนครับ
ก็หลักๆก็มี4-5 คนแต่ตอนนี้มีรายการก็มี เพชรนภาสอสุพิษสาวสิงห์แล้วก็มียอดแสนชัยแล้วก็มีน้องใหม่อีกคนหนึ่งเลือดสิงห์ครับ
ครับในความดูแลของพี่เดเซนครับ
ครับ
ครับ ได้พาเข้าไปดูข้างในครับบรรยากาศข้างในครับ
ครับ
เชิญเลย
อุปกรณ์การฟิตซ้อมครับ
ไปเลยเอา
ครับครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ผู้ดีพาไปเลย
เอา ครับ
ก็มี2เวทีครับ
ครับ
มีไว้ เผื่อฝรั่ง
นี่เวทีมวยครับ
มีเผื่อฝรั่งมา
อ๋อ
ยินดีด้วยครับถ้าฝรั่งมาก็
มีชาวต่างชาติมา
ใช่ครับ
เรียนมวยไทยก็ยินดี
ครับอุปกรณ์ครบหมดครับ
ครับ เวทีมวยสองเวที
ครับสถานที่โอเค
ครับ
ของเวที
ครับ นี่ก็ฟิตเนส
ครับ
ออกกำลังกาย มีครบครับ
บรรยากาศเยี่ยมครับบรรยากาศสุดยอด
ครับ สถานที่กว้างขวางมากครับ อุปกรณ์การฟิตซ้อมครบครันหมดครับ
ดูรายชื่อนักมวยหน่อย
นี่รายชื่อนักมวยครับอคำอินคลองสวนภูรีสอร์ทครับ มีโต๊ะสนุกเกอร์นะครับอันนี้สำหรับผ่อนคลายนะครับ
คลายผ่อนคลาย
โต๊ะสนุกเกอร์ผ่อนคลายครับให้นักมวยกับเทรนเนอร์ผ่อนคลายครับ
ที่มาเรียนมวย ออกกำลังกายก็มีจะมามีตรวจโควิดด้วยครับ
โอ้ช่วงนี้สถานการณ์โควิด
ครับ
ค่ายมวยเราก็ ระวัง
ก็เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม
ครับ safe เรื่องโควิดเหมือนกันครับ
จุดตรวจครับจุดตรวจ
จุดตรวจครับจุดตรวจครับ
มีจุดตรวจมีวัดความแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้วัด
ครับครับ
อุณหภูมิครับ
ก็ เป็นกระสอบนี้ก็มีเยอะครับ ป้ายเด่นชัดครับโรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรี ครับ ครับ บรรยากาศครับ ค่ายมวยอคำอินครับ แฟนหมัดมวยครับ แวะมาที่สิงห์บุรี มาเยี่ยมเยียนได้ครับ หรือคิดถึงพี่เตลำไส้ก็มาหาพี่เตได้ครับ พี่เตลำไส้หัวหน้าค่ายครับ ยินดีต้อนรับแฟนมวยทุกคนครับ
ต่อย73